น้องมดดำที่รัก
อืม
พี่ถามอะไรหน่อยสิ
โอ้ยถามเยอะๆก็ได้ช่วงนี้ว่างถามมาเลย
อืม เหรอพี่สงสัยในฐานะที่น้องเนี่ยนะเป็นคนที่เข้าฟิตเนสบ่อยคนหนึ่ง
อืม อืม
ตอนที่กำลังจะเริ่มเข้าฟิตเนสอะตอนนั้นอะน้องคิดอะไรอยู่
ก็ไม่ได้คิดอะไรนะพี่ตั้มคือเพื่อนมดอะเขาไปเล่นกันมดก็เลยตามตามเขาไปแบบนั้นแหละ
อืม อืม อืม
แต่จริงๆนะมันมีอีกเหตุผลหนึ่งพี่เขาบอกกันว่าในฟิตเนสอะคนหล่อเยอะน้องเลยไปส่องหน่อย
อืม <laughs> เดี๋ยวก่อนพวกเก้งกวางหรือเปล่า
เฮ้ยแมนแมนก็มีพี่ตั้มเออ
เหรอเออน่าละมั้งคงสงสัยเป็นแรงบันดาลใจน่าสนใจน่าสนใจแต่พี่สงสัยหลายเรื่องนะมดนะว่าแบบอุปกรณ์อะไรต่างๆที่มันมีบ้างอะแล้วมันเล่นยากไหมแล้วมันต้องมีแบบคน
อืม
train ให้ป่ะจำเป็นป่ะ
ไม่ต้องมีคน train หรอกพี่มดก็ไม่มีนะคือมดไปถึงมดก็มั่วๆเอาอะไปยก weight บ้างเดินบนสายพานบ้างปั่นจักรยานบ้างเครื่องไหนว่างก็เข้าไปเล่นนะพี่ตั้มแค่นั้นเอง
เหรอ อืม อืมอืมอืม อืมอืม อืมอืมอืม อืม เหรอ แล้วในฟิตเนสเนี่ยคนแบบมันมันมันเยอะไหมอากาศมันถ่ายเทหรือเปล่าถ้าเกิดไปแล้วแบบไปเจอคนเป็นหวัดเราจะติดไหมอะไรฮะ
นี่พี่ตั้ม ถ้าจะนอยขนาดนี้เนี่ยนะไม่ต้องไปออกกำลังกายแล้วนอนอ้วนอยู่บ้านนั่นแหละ
โอ้โห โอ้โห
คิดเยอะเหลือเกิน
อืมมันจะดีที่ไหนกันแล้วก็ภรรยาพี่ที่บ้านอ่ะไล่พี่ไปฟิตเนสตั้งแบบตั้งนานมาแล้วนะเนี่ยก็เลยอยากจะรู้หน่อยว่ามันต้องเตรียมตัวอะไรกันบ้าง
อืม อืม
ประมาณอย่างนั้นอยากรู้เยอะๆอืม
ไม่เห็นจะยากเลยพี่ตั้มนี่เอางี้เย็นนี้ตามน้องไปเลยรองเท้าเสื้อผ้ามีพร้อมยัง
อืม อืม อืมมีพร้อมแล้วเตรียมไว้ตั้งสามเดือนครึ่งละยังไม่ได้เริ่มสตาร์ทสักทีแล้วมีเทรนเนอร์เก่งๆป่ะแนะนำให้หน่อยสิอยากลดพุง
อือหือ นี่
อยากลดพุง
ตาแก่นี่เรื่องมากมากๆเลยนะ นี่เอางี้ดีกว่านี่เดี๋ยวน้องติดต่อให้แต่ต้องสัญญากับน้องก่อนว่าสามเดือนต้องเห็นผลนะเพราะว่าเราจะไปจ้างเทรนเนอร์มาประกบเลยนะพี่
เฮ้ยเออ อืม อืมเอาเอา
เอางี้ดีกว่าคุณผู้ชมคะระหว่างที่รอมดติดต่อเทรนเนอร์ให้ตาแก่นี่นะคะเดี๋ยวเราไปชมสกู๊ปจากทางทีมงานกันก่อนดีกว่าค่ะว่าด้วยเรื่องฟิตเนสนี่แหละอยากเล่นฟิตเนสต้องเริ่มต้นตรงไหนไปชมกันเลยค่ะ
ไปครับ
อยากลดน้ำหนักเป็นความปรารถนาของหนุ่มสาวทุกคนที่รู้สึกว่าตัวเองอ้วน แต่ปัญหาก็คือว่าจะลดอย่างไร ด้วยวิธีไหน ควบคุมตัวเองให้มีวินัยได้อย่างไร กูรูผู้รู้เรื่องการลดน้ำหนักแนะนำว่าให้ตั้งเป้าหมายก่อน ต้องการลดส่วนไหน หน้าท้อง สะโพก ขา หรือทั้งเรือนร่าง การตั้งเป้าหมายควรจะเล็กๆก่อน เช่น หนึ่ง เดือนจะลด สี่ กิโลกรัม สัปดาห์ละ หนึ่ง กิโลกรัม จากนั้นก็ออกกำลังกายอย่างมีวินัย สัปดาห์ละ สามถึงสี่ ครั้ง ครั้งละ หนึ่งถึงสอง ชั่วโมง พร้อมควบคุมอาหาร ลดแป้ง น้ำตาล และไขมันทุกชนิด แต่ให้เน้นผักผลไม้ที่ให้น้ำตาลน้อย พักผ่อนให้เพียงพอ ลงมือปฏิบัติอย่างเคร่งครัดและสม่ำเสมอ คุณก็จะสามารถลดน้ำหนักได้จริงๆค่ะ